สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ทุกคน วันนี้พบกับครูวรางคณา วนชุติกุลอีกครั้งนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในรายวิชาภาษาไทยของเทอมนี้นะคะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกิจวัตรประจำวันค่ะ ก่อนเข้าเนื้อหาการเรียน เรามาเขียนสะกดคำกันก่อน ทุกครั้งนะคะนักเรียนก่อนที่จะเขียนสะกดคำนักเรียนจะต้องเขียนวันที่ วันนี้วันอะไร วันที่เท่าไหร่ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกลางหน้ากระดาษน้องเขียนคำว่าสะกดคำ แล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนรอไว้เลยค่ะโดยคุณครูจะสะกดให้นักเรียนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วนักเรียนเขียนตาม เริ่มกันนะคะ คำแรก เขียนคำว่า น้ำท่วม นออำนำโทน้ำ ทออัวมอทวมเอกท่วม น้ำท่วม นออำนำ น้ำทออัวมอทวม เอก ท่วม คำต่อไป สวมเสื้อ สออัวมอสวม สอเอือเสือโทเสื้อ สวมเสื้อ สอเสือมา สอออกเสียงสระ อัว มอม้าเป็นตัวสะกด สวม ต่อไปเสื้อ สอเอือ เสือโท เสื้อ สวมเสื้อ ต่อไปข้อสอง เบื่อหน่าย บอเอือเบื่อเอกเบื่อ หอนออายอหน่ายเอกหน่าย เบื่อหน่าย เบื่อ เออืออเอือ เขียนให้เป็นเบื่อ วรรณยุกต์เอก เบื่อ หน่ายหอนำนอ หอ นอ อายอ อ่านว่าหน่าย วรรณยุกต์เอกเป็นหน่าย ต่อไป คลายหนาว คอลออายอคลาย หอนออาวอหนาว คลายหนาว คอ ลอ อายอคลาย หนาวหอนำนอ หอ นอ อาวอ วอแหวนเป็นตัวสะกด คลายหนาว ต่อไปข้อสาม กาวเหนียว กออาวอกาว หอนอเอียวอเหนียว กาวเหนียว เขียนเลยค่ะ กออาวอกาว เหนียวหอนำนอ หอนอเอีย วอแหวนเป็นตัวสะกด อ่า กาวเหนียว คำต่อไป เกี่ยวก้อย กอเอียวอเกียวเอกเกี่ยว กออยอกอยโทก้อย เกี่ยวก้อย เขียนเลยค่ะเกี่ยว กอเอีย กอเอียวอเกียวเอกเกี่ยว ก้อย กออ ยอกอยโทก้อย เกี่ยวก้อย ต่อไป สอยดาว สออยอสอย ดออาวอดาว สอยดาว สอยดาว สอเสือมา ออกเสียงสระอ ยอยักษ์เป็นตัว สะกด สอย ดาวดอ อาวอดาว สอยดาว ต่อไป สาวหนุ่ม สออาบอสาว หอนออุมอหนุ่ม เอกหนุ่ม สาวหนุ่ม สอ อาวอสาว หอนำนอหนุ่ม หอนอ อุมอหนุ่ม เอกหนุ่ม สาวหนุ่ม ต่อไปข้อห้า เขียนคำว่ากลุ้มใจ กอลออุมอกลุ่มโท กลุ้ม จอไอใจ กลุ้มใจ เขียนค่ะ กอลอ อุมอกลุ่ม โทกลุ้ม จอไอใจ กลุ้มใจ ต่อไปสุดท้าย เขียนคำว่าไปเที่ยว
ต้องแล้วไป
ต่อไปคำสุดท้าย ไปเที่ยว ปอไอไป ทอเอียวอเทียวเอกเที่ยว ไปเที่ยว สระไอมาก่อนเลย ปอปา ปอไอ ไป คำว่าเที่ยวออกเสียงสระเอีย รูปสระเอียอยู่ยังไงลูก เอ อี ยอ เอีย เอาทอทหารใส่ ทอเอีย วอเทียววอแหวนเป็นตัวสะกด วรรณยุกต์เอกลงไป ไปเที่ยว เอาทีนี้สะกดคำของเราก็ได้ครบทั้งหมดสิบคำนะคะ เอาต่อไปเรามาอ่านพร้อมๆกันลูก เอาเริ่มนะคะ น้ำท่วม สวมเสื้อ เบื่อหน่าย คลายหนาว กาวเหนียว เกี่ยวก้อย สอยดาว สาวหนุ่ม กลุ้มใจ ไปเที่ยว เอาเสร็จเสร็จแล้วทีนี้เราอ่านกันเสร็จแล้ว เราเข้าเนื้อหากันนะคะนักเรียน วันนี้เราเรียนเรื่องการคัดลายมือ ลายมือก็คือตัวหนังสือที่มีลักษณะเฉพาะบ่งบอกว่าเป็นของผู้ใด การคัดลายมือ จะช่วยทำให้ผู้เขียนเขียนหนังสือได้อย่างสวยงาม โดยเราจะต้องนั่งตัวตรง วางสมุด และจับดินสอให้ถูกวิธี เขียนตัวอักษร ตามแบบการเขียนอักษรไทย เขียนเต็มบรรทัด หัวกลม เว้นระยะช่องไฟให้สม่ำเสมอ วางรูปพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ให้ถูกตำแหน่ง นักเรียนหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ สมุดคัดลายมือ เล่มนี้แหละที่เราจะใช้บันทึกช่วงโรงเรียนปิดกิจวัตรประจำวัน เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไปด้านในเจอแผ่นแรก นักเรียนก็จะเจอแบบตัวอักษร นักเรียนคัดแบบตามนี้นะคะ หน้าต่อไป ตรงกลางหน้ากระดาษน้องเขียนว่าคำนำ อันนี้คุณครูเขียนมาให้นักเรียนเป็นตัวอย่างนะคะ บันทึกกิจวัตรประจำวันเล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการเรียนการเขียนคัดลายมือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยชั้นป สอง ผู้จัดทำหวังว่าบันทึกเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย จบแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้พอนักเรียนเขียนจบ ถ้าเป็นผู้หญิง น้องก็ลงชื่อค่ะลูก เด็กหญิง เด็กหญิงอะไรน้องใส่ลงไปเลย ถ้าเป็นผู้ชาย น้องก็เขียนเด็กชาย เด็กชายอะไรน้องก็เขียนลงไปนะคะ แค่นั้นเสร็จแล้วน้องเปิดหน้าต่อไป หน้านี้ก็คือสารบัญตรงกลางหน้ากระดาษน้องเขียนว่าสารบัญบรรทัดเยื้องต่อมาลงมาหน่อยหนึ่งน้องเขียนว่าหน้า แล้วก็เขียนวันที่ นักเรียนเริ่มทำวันไหน นักเรียนก็เขียนวันนั้น นะคะ หน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึง สิบ นั่นก็คือคุณครูให้นักเรียนบันทึก สิบ วัน นะคะ เอาเปิดหน้าต่อไป เริ่มบันทึกเลยค่ะ ก่อนเริ่มบันทึกทุกครั้งน้องจะต้องลงวันที่ การเขียนกิจวัตรประจำวันคัดลายมือน้องจะต้องเขียนตั้งใจเขียนนะคะลูก หัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัด เริ่มบันทึกวันอะไรวันที่เท่าไหร่น้องใส่ลงไป เสร็จแล้วทีนี้เริ่มบันทึกบรรทัดแรกที่นักเรียนจะเขียน นักเรียนย่อหน้ามาหน่อยหนึ่งนะคะลูก แล้วก็เริ่มเขียน พอบรรทัดต่อมาที่สองก็เขียน ใกล้กับเส้นแดงเลย นะคะ บันทึกไปเรื่อยๆ สุดท้ายพอน้องบันทึกเสร็จ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ น้องขีดเส้นปิดด้วยค่ะ พอนักเรียนบันทึกเสร็จแล้ว น้องก็อย่าลืมนะคะ ขีดเส้นปิดขีดเส้นใต้ นะคะ ก็เป็นอันว่าเราบันทึก ครบทั้ง สิบ วันแล้วนะคะ เปิดเทอมสอง ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เราคงได้เจอกันที่โรงเรียน ให้นักเรียนนำสมุดบันทึกกิจวัตรประจำวันเล่มนี้ มาส่งครูประจำชั้นด้วยนะคะ ในระหว่างปิดเทอม ปิดภาคเรียนนี้ นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพ สถานการณ์ดีขึ้น เราได้เจอกันเทอมสองแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ